ประวัติ มิก ธีรภัทร โปร่งอรุณ มิก ธีรภัทร โปร่งอรุณ เกิดวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2539 มีพี่น้องทั้งหมด 2 คน มิกเป็นพี่ชายคนโต และมีน้องสาว1คน อายุห่างกัน 10 ปี ด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา จากโรงเรียนฤทธิยวรรณาลัย ระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกริก และขณะนี้กำลังศึกษาระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตมิก เริ่มชิมลางงานในวงการจากการเป็นดีเจ ต่อมามีผลงานการแสดง ถือเป็นดาวรุ่งอีกดวงที่น่าจับตามอง ด้านชีวิตในวงการบันเทิงมิก ธีรภัทร เริ่มจากเป็นดีเจที่คลื่นวิทยุ FM 103.5 แล้วทางผู้ใหญ่เห็น character น่าจะเหมาะกับการแสดง เลยให้ลอง cast ดู และได้เป็นนักแสดงนำซีรีส์วายเรื่อง แสงส่องรัก ประกบคู่กับกันนภัทร ณ ระนอง ด้านชีวิตส่วนตัวมิก ธีรภัทร เป็นคนชอบออกกำลังกายเล่นฟิตเนส เพราะก่อนหน้าที่จะมาเดินสายวงการบันเทิง เขาเคยเป็นนักกีฬาวิ่งทีมชาติมาก่อน จึงทำให้เป็นคนชอบการออกกำลังกายเป็นอย่างมาก ส่วนเป้าหมายในวงการบันเทิง มิกเผยว่าอยากไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้